พระพุทธกวัก กุวัดท้ายตลาด สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระเอ่อ พระกุวัดท้ายตลาดนะครับ อันองค์นี้จะเป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับ ก็เขาก็ชื่อชื่อพิมพ์ก็ค่อนข้างจะ ค่อนจะเป็นมงคลแล้วนะครับ พุทธกวักกวักโชคกวักลาภกวักสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวนะครับ ก็พุทธกวัก แต่ถ้าเกิดเป็นทางการเนี่ยเขาถือว่าพิมพ์นี้คือพิมพ์ประธานเอหิภิกขุนะครับ นะครับสำหรับพระพุทธเจ้าก็พิมพ์ประธานเอหิภิกขุนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนทั่วไปอย่างอย่างเราเราเนี่ยก็เรียกว่าพิมพ์พุทธกวักกวักกวักโชคกวักลาภนะครับ ด้านหลังจะเป็นพิมพ์ยันจะเป็นยันยันใหญ่นะครับ สำหรับ พระกุวัดท้ายเนี่ยนะครับ ก็ลองชมเนื้อหานะครับ ค่อนข้างจะแกะมา สวยงามทีเดียวนะครับ พระ พระลึกแล้วก็แกะศิลปะสวยงามนะครับ นะครับ ข้างเป็นเม็ดบัวนะครับ มีมี มีมีซุ้มรัศมี อ๋อไม่ใช่โทษนะครับ มีประภามณ มณฑลนะครับ หน้าตานะครับ ติดหน้าตา นะครับ สังคติต่างๆก็นูนชัดเจนนะครับ พุทธกวัก มือก็ยังพระหัตถ์อะไรก็ยังอยู่กวักงดงามนะครับ ผ้ามาที่ ซุ้มนะครับ ด้านข้างนะครับ มีเส้นจีวรขา ขาต่างๆ ฐานเม็ดบัวนะครับ ติดชัด นะครับ พื้นพื้นผิวของพระองค์นี้ก็จะมีฝ้าฝ้ากุขึ้นนะครับ ฝ้าขาวๆ ฝ้ากุขึ้น เนื้อไหนจะเป็นจะเป็นสีสีเขียวนะครับ สีเทาแล้วก็ข้าง กระแสออกเขียวนะครับ เนื้อในแต่ว่าเนื่องจากฝ้าขึ้นก็ ก็ก็เลยจะเป็นดูเผินๆจะเป็นสีขาว นะครับ ขึ้นฝ้า ลายยันต่างๆนะครับ หลังเป็นลายมือนะครับ ก่อนกดยันลงไป นะครับ นี่ตูด นะครับ ขอบข้าง นะครับ ข้าง สวยงามทีเดียวนะครับ พระพุทธกวัก กุวัด ท้ายตลาดนะครับ ขอบคุณครับ